สำนักงานคลังจังหวัดยโสธร เป็นหน่วยงานในสังกัดกรมบัญชีกลาง กระทรวงการคลัง ตั้งอยู่ชั้น 1 ศาลากลางจังหวัด อำเภอเมือง จังหวัดยโสธร ดำเนินภารกิจภายใต้วิสัยทัศน์ กำกับ ดูแล และบริหารการใช้จ่ายเงินของแผ่นดินให้เกิดประโยชน์สูงสุด ด้วยค่านิยม ซื่อสัตย์ โปร่งใส บริการด้วยใจ รักษาวินัยการคลัง รวมพลังพันธมิตร มีหลักคิดพัฒนา โดยมีนายสมบัติสาสีเสา คลังจังหวัดยโสธร เป็นผู้นำองค์กร มีภารกิจหลัก เร่งรัดติดตามการใช้จ่ายงบประมาณภาครัฐ ให้คำปรึกษาด้านการบัญชี การตรวจสอบภายใน กฎหมาย ระเบียบข้อบังคับ หลักเกณฑ์ด้านการเงินการคลัง และการพัสดุภาครัฐแก่ส่วนราชการ รวมทั้งดำเนินการตามนโยบายของรัฐบาล เช่น โครงการลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐ นอกจากนี้เป็นผู้ดำเนินการแทนกองทุนการออมแห่งชาติ และสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล เข้าถึงง่าย สะดวกต่อการเดินทางด้วยรถสาธารณะ มีการให้บริการนอกเวลาราชการ โดยไม่หยุดพักเที่ยง มีป้ายบอกทิศทางในการเข้าถึงจุดให้บริการได้อย่างสะดวกและชัดเจน มีทางลาดผู้พิการ ที่นั่งผู้พิการ มีผังการให้บริการก่อนเข้าสู่บริการ และจุดให้บริการ มีขนาดและพื้นที่ใช้งานสะดวกต่อการเอื้อมจับ ติดแถบเตือนจุดพื้นต่างระดับ มีแสงสว่างเพียงพอ สถานที่สะอาด สวยงาม ได้รับรางวัล 5 ส มีศูนย์ข้อมูลข่าวสารของทางราชการรางวัลโดดเด่น มีบริการน้ำดื่ม กาแฟ เก้าอี้พักรอ มีห้องน้ำที่สะอาดถูกสุขลักษณะ มีระบบคิวเพื่อให้บริการอย่างเป็นธรรม มีจุดประชาสัมพันธ์ต้อนรับผู้รับบริการ และอำนวยความสะดวกได้อย่างรวดเร็ว มีการประเมินความพึงพอใจผ่าน QR Code ณ จุดบริการ และมีการกำหนดพื้นที่เขตปลอดบุหรี่ และพื้นที่สีเขียวสาธารณะ มีการส่งเสริมการใช้พลังงานสีเขียวหรือพลังงานทดแทน มีการสำรวจความต้องการของผู้รับบริการเพื่อนำไปปรับปรุงและพัฒนา มีการจัดลำดับขั้นตอนการบริการที่ง่ายต่อการให้บริการและรับบริการ เพื่อให้ประชาชนไม่ต้องรอคอยรับบริการนาน มีระบบแจ้งเตือนการให้บริการ และระบบการติดตามสถานะผู้รับบริการ มีระบบการให้บริการประชาชนแบบออนไลน์ มีการพัฒนาเพิ่มช่องทางการให้บริการ การให้คำปรึกษา รวมทั้งช่องทางการรับเรื่องร้องเรียน มีการจัดทำแผนการติดตามผลการดำเนินการของศูนย์ราชการสะดวก มีการแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับปัญหาในการปฏิบัติงาน ปรับปรุงงาน ทบทวนระบบงาน เพื่อออกแบบและสร้างนวัตกรรมในการให้บริการ มีแผนการบริหารความต่อเนื่องในการให้บริการกรณีที่เกิดภาวะฉุกเฉิน หรือภัยพิบัติ มีการสร้างความเข้าใจและสื่อสารข้อมูลที่เกี่ยวข้องให้เจ้าหน้าที่ผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียได้รับทราบ มีการวิเคราะห์ประเมินความต้องการด้านกำลังคนที่จำเป็น และจัดสรรบุคลากรให้เหมาะสม มีระบบจัดเก็บข้อมูล และระบบวิเคราะห์ฐานข้อมูล ที่มีความครอบคลุม ถูกต้อง และทันสมัย ผลงานที่โดดเด่นกว่าศูนย์อื่น จากรายงานผลการสำรวจความพึงพอใจของผู้รับบริการ และผู้มีส่วนได้ส่วนเสียที่มีต่อการให้บริการประจำปีงบประมาณ พ.ศ. 2565 สำรวจโดยกรมบัญชีกลาง มีระดับความพึงพอใจที่มีต่อการให้บริการภาพรวม คิดเป็นร้อยละ 98.40 สำนักงานคลังจังหวัดยโสธร ได้ตระหนักถึงความสำคัญด้านบริการ โดยยกระดับมาตรฐานการให้บริการ สู่การเป็นศูนย์ราชการสะดวก เมื่อปี พ.ศ. 2564 ระดับพื้นฐาน และมุ่งมั่นที่จะพัฒนาการให้บริการ มีความสะดวกรวดเร็ว ได้อย่างโดดเด่นเข้าถึงง่าย มีการนำเทคโนโลยีมาช่วยในการให้บริการประชาชน จนทำให้สามารถใช้บริการได้จากทุกที่ทุกเวลา ติดตามสถานะงานบริการได้ ระบบการร้องเรียนที่มีประสิทธิภาพ ร้อยละของผู้ใช้บริการผ่านระบบออนไลน์ คิดเป็นร้อยละ 85.58 นอกจากนี้มีการให้บริการแบบเชิงรุก สะดวก รวดเร็ว และเข้าถึงบริการได้ง่าย ตลอด 24 ชั่วโมง รวมถึงการมีจำนวนช่องทางการให้บริการที่หลากหลาย จัดทำนวัตกรรมด้านเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน เช่น ระบบติดตามสถานะการใช้จ่ายเงินงบประมาณ ระบบ EIBIM ระบบการจองคิวล่วงหน้าผ่านระบบอิเล็กทรอนิกส์ ผ่านเว็บไซต์ และ QR Code ซึ่งเจ้าหน้าที่ผู้ให้บริการจะได้รับสัญญาณแจ้งเตือนการจองคิวนัดหมายล่วงหน้าบนโทรศัพท์มือถือ ผ่านแอปพลิเคชัน Google ปฏิทิน แนวคิดในการพัฒนาบริการประชาชนในภารกิจของหน่วยงาน ปรับปรุงการลงทะเบียนผู้ค้ากับภาครัฐ โดยใช้ระบบ eKYC ลดการส่งเอกสารให้สำนักงานคลังจังหวัด ไม่ต้องรอการอนุมัติ ผู้ค้ากับภาครัฐสามารถเสนอราคาได้ทันที สำนักงานคลังจังหวัดยโสธร ให้บริการด้วยความสะดวก รวดเร็ว เข้าถึงง่าย ขับเคลื่อนด้วยเทคโนโลยีดิจิทัล สู่ความทันสมัยอย่างยั่งยืน